ไต้หวันเปิดตัวฝูงบินขับไล่ F-16V ท่ามกลางความตึงเครียดช่องแคบไต้หวัน ผู้นำสหรัฐเตรียมบอยคอตไม่ไปร่วมโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่ง ปูตินเตือนชาติตะวันตกอย่าล้อเล่นกับเส้นแบ่งที่รัสเซียขีดไว้ ไม่ปะทะแต่เตรียมพร้อม เปิดหน้าคุยแต่ไม่นับเป็นเพื่อนสนิท สถานการณ์การเมืองโลกเหล่านี้เกิดขึ้นเพียง1สัปดาห์ หลังจากที่ประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกเห็นพ้องสนับสนุนแนวทางเปิดกว้าง ลดการกีดกันทางการค้าระหว่างกัน
Over APEC's Waka in 2022.
จากนิวซีแลนด์ สู่ไทย ตั้งเป้าใช้เวทีเอ เปก
I know you will steer APEC with energy,
สร้างตัวตนใน เวทีโลก ไทยเตรียมปัดฝุ่น
innovation,
ตั้งวงคุย FTA รูปแบบใหม่
and wisdom.
เน้นแนวทางเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสี เขียว
Kia ora
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ท่านนายกรัฐมนตรีอาร์เดน
ย้ำบทบาทไทยในเวทีโลก
และทีมเอเปคนิวซีแลนด์
BCG เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราเน้นมาตลอดเวลา และ BCG ในความหมายมันมีความหมายที่สำคัญนะไม่เพียงแต่พูดถึงเรื่อง Bio Economy Circular หรือว่า Green แต่ว่าเราพูดถึงด้านภาพรวมบูรณาการนะฮะของทั้ง 3 หลักของทั้ง3โมเดลทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นที่ตอบได้อย่างเงียบอย่างสั้นที่สุดก็คือว่าเปิดโอกาสให้เราได้แสดงความเป็นผู้นำและการเชื่อมโยงซึ่งเป็นศิลปะทางด้านการทูตและการนำเสนอในฐานะของการเป็นเจ้าภาพนะฮะ
ท่ามกลางความตึงเครียดการเมืองโลก แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยไม่ยาก เพราะเนื้อหาการประชุมที่เน้นการฟื้นตัวหลังโควิด-19 การเดินหน้าเศรษฐกิจสีเขียว เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม ล้วนได้รับความยอมรับ
การบริหารเอเปกของเราเนี่ยจะง่ายกว่าและที่เรากำลังเสนอเรื่องของอะไร BCG มันตรงกับเทรนด์อ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นปีหน้าเป็นปีที่ประเทศไทยจะฟื้นตัว จะใช้ตัวนี้ตั้งแต่ต้นปีเลย ตีรองอะไรต่างๆให้มากที่สุด อันนี้ผมคิดว่าประเทศที่จะได้จากประเทศไทย ผมคิดว่าเนื้อหาไม่เท่าไหร่นะฮะแต่เรื่องของการประชาสัมพันธ์กับเรื่องไหนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ
เรื่องของภาพลักษณ์ของไทยนะ
เมืองไทยน่าจะถือโอกาสที่เราคุยกันอยู่ เพิ่มบทบาทของไทยในเวทีโลก อันนี้ต่างหากฮะที่ผมคิดว่าอันเนี้ยที่เป็นบทบาทที่ไทยจะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์สำหรับการดำเนินนโยบายต่างประเทศของเราครับ
ข้อเสนอเขตการค้าเสรีระหว่างสมาชิกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ถูกพูดถึงมาก่อนการก่อตั้งเอเปก และมีความพยายามผลักดันมาโดยตลอด หนึ่งในข้อจำกัดของการเดินหน้าข้อตกลงการค้าเสรีในเอเปกมักถูกเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์เส้นก๋วยเตี๋ยวพันกันหรือ Noodle Bowl Effect เมื่อข้อตกลงการค้าเสรีหลายฉบับที่แต่ละประเทศทำทั้งในระดับทวิภาคีและกับภูมิภาคอื่น สร้างความซับซ้อนในข้อตกลง รวมถึงโครงสร้างของเอเปกที่ไม่จำเป็นต้องมีข้อผูกมัดหรือพันธสัญญาต่อกัน เน้นการพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนทางความคิด อีกด้านปฏิเสธไม่ได้ว่าเอเปกมีความสำคัญต่อไทยอย่างมาก 10 ประเทศคู่ค้าอันดับต้นๆของไทยคือสมาชิกเอเปก และมีสัดส่วนการค้าเกือบ 70% ของมูลค่าการค้าทั้งหมด อธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ มองว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยต้องประเมินและพัฒนาศักยภาพในการแข่งขัน หากต้องการมีตัวตนในเวทีโลก
ไม่ว่าจะมี FTA หรือไม่มี FTA ก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือการเสริมสร้าง competitiveness ของเรานะคุณต้องทำอยู่แล้ว เราอาจจะไม่มีความตกลงทางการค้ากับใครอีกเลยในชีวิตนี้ก็ได้ แต่ผมคิดว่าการลงทุนในเรื่องของ research and development นะฮะการลงทุนในเรื่องของ human resources ต่างๆนะฮะการลงทุนในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มี APEC หรือไม่มี APEC มีความตกลงทางการค้าหรือไม่มีเราก็ต้องทำเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการที่มันต้องไปด้วยกัน ซึ่งทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมมันต้องทำงานร่วมกันนะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะฮะว่าเราจะมาพูดเรื่องพวกนี้กันทีก็ต่อเมื่อมีโจทย์เข้ามาในสภา <laughs> มี FTA นี้ที่เราจะมาพิจารณา ผมคิดว่าสังคมไทยไม่ควรจะฟังเช่นแบบนั้น
ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไทยถูกตั้งคำถามว่าหายไปจากบริบทการเมืองโลก หากตั้งเป้าใช้เวทีเอเปกกลับมายืนในเวทีโลกอีกครั้ง ไทยต้องทำมากกว่าเป็นเพียงพื้นที่จัดประชุม ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน